ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ขอกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะเราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทะานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไปพระเจ้าที่รักลูกขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทำให้ลูกมีชัยชนะเหนือสิ่งล่อลวงเหนือปัญหาที่เข้ามาไม่ใช่ด้วยกําลังไม่ใช่ด้วยฤทธฐานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเราขอบคุณพระวิญญาณที่ทรงเปิดเผยให้ลูกได้เห็นสิ่งที่อยู่ในนามพระทัยของพระบิดาขอบคุณพระเจ้าที่ได้เห็นการงานของพระวิญญาณ ที่ได้กระทํากิจในชีวิตของลูกขอทรงเปิดดวงตาให้ลูกได้เห็นได้รู้ถึงนามพระไทยของพระองค์ให้มากยิ่งขึ้นลูกขอพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกทุกวันให้ลูกได้เดินอยู่ในการครอบครองให้ลูกได้เห็นถึงชัยชนะและพระศิริที่เพิ่มมากขึ้นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน หากท่านต้องการคําอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษโทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข02 097 1900กด1